ตัวป้อมยามสั่งผลิตตามแบบลูกค้านะครับอันด้านในนะครับในช่วงกลางวันก็คือแทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลย ก็คือจะประหยัดไฟได้ด้วย แล้วก็มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอันนะครับจาก The Easy House ครับ วันนี้เรามาดูตัวป้อมยามสั่งผลิตตามแบบลูกค้านะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าส่งแบบมาให้ว่าต้องการเป็นแบบนี้ตาม requirement ของลูกค้าเลยครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบของกระจกรอบด้านนะครับ กระจกจะเป็นสีเขียวใสรอบด้านเลย ตัวประตูก็จะเป็นประตูบานเลื่อนรางแขวนนะครับ แล้วก็ตัวประตูเป็นเฟรมอลูมิเนียมสีดำให้แสงส่องเข้าด้านใน ด้านในนะครับ ในช่วงกลางวันก็คือแทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลย ก็คือจะประหยัดไฟได้ด้วย แล้วก็มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ แล้วก็ด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับครับ ก็คือจะเปลี่ยนสลับซ้ายขวาได้ครับ ส่วน เอ่อฝั่งนี้ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างบาน fix ครับ เป็นหน้าต่างบาน fix อันนี้อาจจะหันออกฝั่งที่ไม่มีผู้ติดต่อ ส่วนเอ่อเดี๋ยวเราเข้ามาดูฝั่งนู้นกันดีกว่าด้านใน ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของบานด้านบนจะเป็นบานแบ่ง fix นะครับ ตัวด้านล่างก็จะเป็นบานเลื่อนนะครับ ให้เปิดปิดสำหรับช่องผู้ติดต่อได้นะครับ อันนี้คือช่างเขาจะได้เอ่อ safe ล็อกกระจกไว้ก่อนและก่อนจะส่งมอบนะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ตัวนี้จะมีตัวเคาน์เตอร์ด้านใน สามสิบ เซนนะครับสำหรับเขียนหนังสือเคาน์เตอร์ก็คือมีความแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้ตั้งคอมพิวเตอร์ได้ เขียนหนังสือได้นะครับวางของหนักได้ครับ แล้วก็มาดูรูปแบบของตัวพื้นนะครับ พื้นก็จะเป็นกระเบื้องยางตามแบบที่ลูกค้าเลือก ลูกค้าสามารถเลือกสีตามความต้องการของลูกค้าได้ครับ แล้วก็เอ่อมาดูตัวไฟเป็นตัว load center หรือตัว consumer ของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น consumer สิบสอง โวลต์นะครับ ต่อเข้ากับตัวเอ่อปลั๊กไฟ แล้วก็สวิตช์ไฟนะครับ ครับ แล้วก็ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ จะอยู่บริเวณนี้ก็คือเปิดประตูเข้ามา แล้วก็เปิดสวิตช์ไฟได้เลย ที่เราไม่ติดในตำแหน่งนี้เพราะว่ามันจะติดกระจกเนาะ ปกติ standard เราก็จะติดอยู่ประมาณหนึ่งเมตร แต่อันนี้เราจะติดอยู่ประมาณแปดสิบเซนเพื่อให้อันนี้เพื่อให้เปิดได้สะดวก แล้วก็จะมีช่องด้านล่างเป็นสามขา เป็นปลั๊กเสียบแบบสามขานะครับสองช่องครับไว้สำหรับชาร์จแบตหรือว่าเสียบโน้ตบุ๊กเสียบคอมในการทำงานได้ครับ แล้วก็ตัวโคมไฟด้านบนนะครับ จะเป็นโคมไฟดวงเล็กแบบกลมนะครับ เพื่อไม่ให้มันร้อนมาก มีฝาครอบให้เรียบร้อยครับ เป็นการเดินไฟแบบลอย ตัวนี้นะครับ ด้านบนตัวป้อมหลังคาจะมีดีไซน์พิเศษก็คือจะเป็นดีไซน์แบบโค้งนะครับ จะเป็นโครงเหล็กแบบถักแล้วก็ทำโค้งนะครับ เพื่อให้น้ำ slope ไหลลงทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็น้ำไม่ทิ้งไม่ค้างด้านบนครับ ส่วนตัวนี้จะมี power plug ติดอยู่ช่วงด้านล่างนะครับ คือเราสามารถระบุจุดได้เลย ก็คือ power plug จะอยู่จุดด้านล่างเพื่อต่อไฟที่เดินมาอาจจะลากฝังดินหรือเดินชิดกำแพงมาครับ ก็วันนี้อันก็พามาดูเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงพบกันในคลิปถัดไป เดี๋ยวมีป้อมรูปแบบใหม่ๆ หรือว่าตัวไหนเดี๋ยวอันจะมานำเสนอพบกันอีกทีนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้อันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ